ยกขึ้นพี่น้องเบิ่งนี่
หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง อุ้ยอุ้ยเอาเสียงเอาเสียง อุ้ย มันครับ
เบ้ย
น้ำเดือดน้ำเดือด
ป้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องแตกสวดสวดด้วยจ้ะ
มึงครับผมเอาครับพี่น้องมึงนั่นครับผม
เอาเลย เอาเลยบอมเตะเอาเลย
อุ้ย อุ้ยกบกบ พี่น้องคือว่ากบเออ กบใหญ่ซ้ำ
โอ้ย
อู้มึงครับผม
มาอย่างไดนอนลูกพี่
กุ้งก็มี
ยกขึ้นพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องโอ้ยแตกสวดสวดจ้ะจ้า
มึงมึงมึง
พี่น้องเบิ่งนี่
อ๋อพี่น้อง หลัง
จ้ะเป็นไงพี่น้อง คักบ่จ้าลังนี่
หลังเดียวเนาะ
เมนจ้ะลังเดียว
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่เมียลุงปานาอาที่เขามารับชมคลิปช่องบอมเตบานทุ่งตันครับผม วันนี้ก็พบกันในวันที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้บอมเตกับสิพาพี่น้อง มายามตุ่มกุ้งครับผม วันนี้ก็มาก้อนอุ่งของเราครับผม
สวัสดีจ้า
พิการไม้กับลำโดมบ้านคาอำเภอบุตริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็ไปลุ้นไปชมน้ำบอมเตเลยครับว่าบอมเตส่งสิมาทำได้ครับไปครับผม
ไปจ้าพี่น้องจ้าล้างแรกจ้าบอมเตะผู้คนยามเนาะ
ผู้นำนี่ก็แน่ครับพี่น้อง
น้ำเลิกแห้งจ้ะ
รวมขึ้นประกาศลงครับนะ
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง อุ้ยอุ้ย
นี่ นี่เต็มดวงเดียงเลย นะครับ
ไปจ้าไปถ่ายชมตอนเทเนาะ
ไปครับ
อุ้ยพี่น้อง ปาดว่ะ มาจ้ะ นี่จ้าพี่น้องรังแรกของเขาเนาะ
หลังแหลกแห่งมานุ่นอุ่มเนาะ
มือ
เขาก็มี
เลยหัวเถ่าจ้ะ
มีกุ้งอยู่ด้วยพี่น้อง
มือพี่น้อง เฮ้ยรังแรกว่ะ
นี่ครับ
กุ้งกามจ้า
ไปครับพี่น้องไปดูหลังต่อไปเนาะ
กุ้งขาวพี่น้อง ไปจ้ะอ่ะหลังที่สองเนาะบอมตีก็เป็นผู้ยามมือเก่าจ้ะ
ครับพี่น้องเออหลังที่สองครับผม มีกี่ตัว
มีบอจ้าบอมเต
อืม
เฮ้ยพี่น้อง
มีอยู่พี่น้อง
ได้อยู่จ้าได้อยู่ได้อยู่บู๊
นี่ หลายตัวไหนเนาะ
นี่จ้ะ แต่แต่กับบ่หลายเนาะ
นี่ครับ
นี่
ไปครับไปเที่ยงกันครับผม เอาครับพี่น้อง มึง
หลังที่สองจ้ะ
หลังที่สองครับผม
พอได้อยู่จ้ะ
อืม ก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้นี่ตัวงามครับผม
จ้ะ
นี่ครับ
เมื่อเราบ่บอมเตะ
ไปครับ เม็ดแล้วไปครับพี่น้อง
นี่จ้ะ
ไปวางหลังที่สามเนาะ
จ้า
โอ้มาหลังนี้ได้พี่น้อง
ไปบอมเตะมีบ่
อุ้ยนี่อยู่นู่น
โอ้ยพี่น้อง สั่นพี่น้องเบิ่งแน่
อยู่น้องเดียงเดียงเลย
นี่จ้ะไป
ไป ไปดูกันต้องฟัง
ไปเทกันจ้ะ
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งหลังที่สามครับผม
หลังที่สามจ้ะ
มาครับอุ้ยเป็นพี่น้อง
มือ เทลงไปมองเตะลงไป ไม่เลยบอก
นี่ลงเบิดเลย
นี่นี่ ในหัวเท่าเนาะ
นี่ เป็นคนเต่า
สามหลังด้วยจ้ะ
ไปครับ
สะสมกันไปจ้ะ
เอาครับพี่น้อง
หลังที่สี่จ้ะ มันลุ้นกันว่า สิมีตัวบ่
เป็นไรหลัง
ได้บ่มเตะ
เท่าไรนะ เออ
บุ้ย
นี่อยู่ตรง
เอียงเอียงลงมาพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่จ้ะ
อืม
เฮ้ย
กุ้งกามตัวใหญ่เนาะ
ไปจ้ะไปเทจ้ะ หลังที่อะไรบ่มเตะหลังที่สี่เนาะ
แม่น
หลังที่สี่จ้ะ
อุ้ยเบิ่งตัว
บื้อ
ใหญ่แฮงเนาะ
พี่น้องเลย ใหญ่แห้งจ้ะ
นี่นะ
ใหญ่หัวเท่า
เท่า หมดเลย
ไปจ้ะ อยู่หลังที่ห้าจ้ะ หลังต่อไปจ้ะหลังที่ห้า แม่นจ้ะบอมเตะบอมเตะจะพยายามให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าสิมานบ่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องมาถารับชมตอนบอมเตะเอามาเนาะตอนเทใส่กระติกจ้ะ เตะก็เอามาเลยจ้ะสองหลัง
อุ้ยเบิ่ง
พี่น้อง อุ้ย คักแล้วจ้าคักแล้ว
ไปครับไปเที่ยวกันครับผม
เบิ่งหลังนี้จ้ะ หลังนี้ก็สู้อัดด้วยกันจ้ะคักอยู่จ้ะหลังนี้
สองหลังเนาะ
แม่นจ้ะไปจ้าไปทาสิเอ็มไปทา
ที่
ไปทาเทเนาะ
ไป เอาพี่น้อง
หลังที่หาเนาะบอมเตะแม่นบ่
ป๊าดมันหนุ่ม
โอ้ย
เอ้ยได้กุ้งล้วนเลย
คักแฮงจ้ะหลังนี้คักแฮง
ไปมันอีกหลังหนึ่ง
จ้ะพี่น้อง
เอ้ยหลังนี้
คักบ่พี่น้องว่าคักบ่ หลังนี้
หลังนี้มาที่เนาะ
แม่นจ้ะหลังนี้
ไป
ถึงยกขึ้นแตกสวดๆอยู่จ้ะบ่ได้ยกตอนถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าน้ำมันอยู่ลึกจ้ะ
ที่มันกัน
บอมเตะก็เอามาเลยสองหลัง
เอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เอ้ยพี่น้องเบิ่งบอมเตะ
โอ้เต้นออกกับปันนะ มีตัวใหญ่เนาะหนูเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่กุ้งกะ อืม ไปครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเนี่ย
มาไหมครับ ไปครับไปดูต่อไปครับผม
ไปจ้ะพี่น้องบอมเตะก็พยายามอีกหลังจ้ะ มีบอบอมเตะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบอเต้นอยู่ซั่น ไป
ไปเที่ยวกันผม
เอามาเทพี่น้องเบิ่งแน่
นี่แต่กระปูโอ้
ขาดบ่
ขาด
โอ้ย
โอ้เบิดเลย
พี่น้องเบิดเลยละ
ไปครับไปดูหลังต่อไปเลยนี่มีแต่มีแต่กระปู
ลังนี่ขาดเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่
ตุ่มขาด
บ่เทจ้ะลังนี่กำออกเลยจ้ะ ปูเป็นเหียสองโตจ้ะ
ไปครับหลังต่อไปเลยพี่น้อง
ดุนลังต่อไปจ้ะ ลังต่อไปจ้า
นี่โตบ่พี่น้อง
ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งเตะ
โอ้โหโอ้
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง
โอ้
โอ้ยแตกสดๆจ้ะจ้า
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งนี่
อ๋อพี่น้อง หลังเดียว
เฮ้ยลังเดียวจ้ะ
เฮ้ย ไอ้ของไหนพี่น้องมึง
จ้ะเห็นไหมพี่น้อง คักบ่จ้าลังนี่
หลังเดียวเนาะ
เมนจ้ะลังเดียว
อืม
จ้ะพี่น้อง
มา มาเบิ่งกันครับพี่น้องหลังนี้
ลังนี้จ้ะ
โอ้
เทพี่น้องเบิ่งนี่ผมเตะ
ย นี่
อืมได้หดปลาจ้ะ
โอ้ โอ้
เบ้ย
โอ้ เบิ่งครับผม
เฮ้ย
มันสอนให้เราหลังนี้เนาะ
สุดยอดลังนี้อืมเด้งออกพร้อมจ้ะ
โอ้ยเฮีย
ดินออกพร้อม
เอ้ยเบิ่งครับ
ขาแข็งจ้ะลังนี้
หลังนี้จะเป็นก่อย ไปครับเป็นหลังต่อไปครับผม
นี่จ้ะ ลังต่อไปจ้ะ
นี่เป็นยังไงพี่น้อง
ลังนี้ได้บ่บ่มเตะ
โอ้นุ่มนุ่ม
โอ้ยโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง
เอาอีกแล้วจ้ะ
นี่จ้ะ
ลังนี้อีกแล้วจ้า
ดู กระปู มันก็ปวด
ปูเข้ากับปู
ไปครับพี่น้องไปเที่ยวกันครับผมเอาครับ ลังนี่ อุ้ยโผล่ให้พี่น้อง ตุ่มกับขาพ่อตุ่ม
อยู่ขึ้นมาแตกชูดจวดอยู่จ้ะ
กุ้งกับขาพ่อกุ้ง โอ้โหโอ้โหไก่
อืม
โอ้ย
คักอยู่จ้ะลังนี้คักอยู่
ปูกระไรมันอมเนาะ
แม่นจ้ะ ป้านมุงขาดพร้อมจ้ะ
ปูหิน ตัวอันตรายเลยพี่น้องเลย โอ้ย
บ่ได้บ่บอมเตะ
ยัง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 กับปู
อืม
ไปไปเลยหลังต่อไปเลยพี่น้อง
หลังต่อไปจ้า
หลังนี้มีปะ
ไหนหลังนี้ คือบอบอมเตะ
โอ้นี่ นี่ดูนี่ดู
ปาด ปาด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 
นี่เนาะ ไปครับ
คักแท้
ไปเทียมกัน
ไปจ้าหลังนี้ เป็นไดบอมเตะ
อืม ตุ่มกับขาขนาดนั้นหนุ่มเนาะ
กระปูเฮ็ดสิน
เทลงเลย
อืมเองดู
ปูเพิ่นบ่ยอมออก อ่ะ ไปครับพี่น้องไปลุ้นหลังต่อไปครับเหลืออีก
หลังต่อไปจ้ะ
โอ้ พี่น้อง
เดี๋ยวบอบอมเตะไม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
โอ้
เฮ้ยหลังนี่แม่
โหให้เนาะ
คักแท้
ไปครับพี่น้องไปเที่ยวกันครับ
มาจ้ะหลังนี้ โอ้ยคือสิคักแท้เนาะหลังนี้
โอ้ เบิ่งหนู อ้าว
อ้าว
เตียนออก
ก้อยกุ้ง
ครับพี่น้อง โอ้
โอ้ย
ย มีแต่กุ้งล้วนเนาะ
คักแห้งจ้าหลังนี้
โอ้ยมึงโตมัน
อืม
โหดขนาดครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม ไปครับผม เดี๋ยวนะเอาครับพี่น้องหนึ่งหลังนี้ครับผม
ยกเลย เอาเลยบอมเตะเอาเลย
อู้ อู้กบกบ พี่น้องคือว่ากบเออ กบใหญ่ซ้ำ
โอ้ย
อู้มึงครับผม
มาอย่างไดนอนลูกพี่
กุ้งก็มี ไปครับพี่น้องไปส่งผลงานกันครับผม
อาจ้ะหลังนี้
อู้เบิ่งครับพี่น้อง
พี่บ่าได้กบ
เบิ่งกบพี่น้องเฮ้ย โอ้ยเขาหดกบ โอ้ ครับ
พี่บ่าได้กบพี่น้อง
ทั้งแหงพี่น้อง กุ้งกระถือกเนาะ
กลุ่มพี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ย นี่แต่กุ้งกามพี่น้อง อนุ
อืมมองเตะกับจิเทเบิ่งนะจ๊ะ
เดี๋ยวล่ะทางออก หมุนก็ขาดขนาด
หมูก็พ่อหมูพี่น้อง
อุ้ยมึงพี่น้อง อุ้ยมึงโตเพิ่น อาด
ตัวใหญ่แฮง
แม่น ไปครับพี่น้องไปลุ้นหลังสุดท้ายครับผม
ยกขึ้นพี่น้องเบิ่งนี่
หลังนี้เป็นยังไงพี่น้อง อุ้ยอุ้ยฟังเสียงฟังเสียง อุ้ย มึงครับ
เบ้ย
น้ำเดือดน้ำเดือด
ป้าดพี่น้องพี่น้องพี่น้องแตกสวดสวดด้วยจ้ะ
มึงครับผม อุ้ยปวดแห้งครับผม มีแต่กุ้งล้วนๆไม่มีกระปูเลย ไปครับไปเที่ยวกันครับผมเอาครับพี่น้องมาเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้ายก็แหกมานี่ครับพี่น้อง อุ้ย
ที่พี่น้องเบิ่งในเบิ่งเตะ
เป็นก่อยเลยหลังนี่ อุ้ยพี่น้อง อุ้ย
เฮ้ย
เออ
คักแหงคักแหง คักอีกแล้วคักอีกแล้ว ค่ะอีกแล้วลังนี้
หลังจากที่ไปใส่ก็บ่ค่อยถือกปานใดเนาะ
แม่นจ้ะของแท้แท้วะพี่น้อง
อืม วันนี้ของแท้พี่น้อง ไปครับ
จ้ามื้อนี้มาสรุปผลงานนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับมา
มื้อนี้ น้องอุ้มก็บอมเตะก็มานอยู่จ้ะ
อุ้ย
แต่หดกบจ้ะพี่บาทได้กบเนาะบอมเตะ
พี่น้อง พี่ว่าได้กบ เบิ่งครับหมานขนาดครับผมพี่น้อง เบิ่งครับบอมเตะสิคนให้เบิ่งเด้อ
พี่น้องเบิ่งแน่บอมเตะ
อุ้ยฝุ่น ฝุ่น อยู่หลายครับผม
ก็มานกว่าสุคลิปเนาะพี่น้อง
แม่นครับมีแต่กุ้งกาบเนาะ
มานกว่าสุเทือไปใส่จ้ะอันนี้มานอีหลีจ้ะ
เกือบเครื่องกระติกเนาะลุมเนาะ
แม่นจ้ะ กุ้งกะ เอ้ย หนีบ
<laughs> กุ้งเหนียบมือ ไอ้ลุงเอากุ้งมาให้พี่น้องมึงเนี่ย กุ้งตัวใหญ่เนี่ย
หนีบมือบ่อี
เหนียบมือ มันนี่
นี่จ้ะ
บูครับบุ้ย กับเครื่องติ๊กเนาะลุมเนาะ
แม่นจ้ะ
พิการไม้กับ น้ำโดมมันค่าแล้วครับผม เอาครับพี่น้อง จึงได้กฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมเตในเด้อครับผม ก็ไปท้าลุ้นกันว่าคลิปหน้าบอมเตจะไปไสครับผม ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับผม